แม่ใจสลายเข้าใจว่าลูกตายหลังคลอดผ่านมา สิบเจ็ด ปีเพิ่งรู้ความจริงลูกยังมีชีวิตอยู่ที่แท้คนในครอบครัวแอบขโมยไปข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวชวนอึ้งจากประเทศจีนกันค่ะจางไฉหงเป็นคุณแม่ที่ใจสลายมานานกว่า สิบเจ็ด ปีนะคะหลังจากเธอเข้าใจมาตลอดค่ะว่าลูกชายที่เธอให้กำเนิดออกมานั้นเสียชีวิตจากไปค่ะเธอต้องมีชีวิตสุดขมขื่นระทมทุกข์แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งความจริงสุดช็อกก็ได้ปรากฏขึ้นนะคะเมื่อเธอได้รู้ว่าลูกชายของเธอยังมีชีวิตอยู่ค่ะตามรายงานของสื่อท้องถิ่นได้เผยนะคะว่าจางอาศัยอยู่ในมณฑลเจียงซูย้อนกลับไปเมื่อตอนที่เธอตั้งท้องค่ะเธอได้หลบไปอาศัยอยู่ที่บ้านของลูกพี่ลูกน้องเนื่องจากเธอมีปัญหากับสามีเก่าและญาติของเขานะคะเธอกลัวว่าเขาจะตามมาทำร้ายจนกระทั่งหลังจากเธอคลอดลูกค่ะลูกพี่ลูกน้องคนนี้ก็มาแจ้งข่าวร้ายกับเธอลูกพี่ลูกน้องของเธอกล่าวว่าลูกของเธอเกิดมาพร้อมภาวะพิการรุนแรงพร้อมทั้งโน้มน้าวให้เธอยอมปล่อยให้ลูกน้อยจากไปซึ่งในตอนนั้นจางก็เชื่อนะคะเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะสงสัยค่ะแต่เธอก็ยังตัดสินใจสู้เพื่อลูกขอให้ลูกพี่ลูกน้องไปขอความช่วยเหลือจากแพทย์ทว่าต่อมาลูกพี่ลูกน้องของเธอกลับมาบอกว่าทารกเกิดความผิดปกติกับร่างกายขาทั้งสองข้างเป็นอัมพาตขยับไม่ได้จนสุดท้ายก็เสียชีวิตค่ะจางเธอรู้สึกเศร้าใจสลายนะคะนับตั้งแต่วันนั้นจนเวลาผ่านไปเกือบสองทศวรรษจนเมื่อไม่นานมานี้ค่ะเธอบังเอิญได้รู้ความจริงว่าทั้งหมดมันเป็นเรื่องโกหกที่แท้ลูกของเธอยังมีชีวิตอยู่แต่ถูกลูกพี่ลูกน้องคนนี้แอบขโมยตัวไปให้เป็นลูกบุญธรรมของน้องสาวภรรยาของเขาตอนที่เด็กชายคนนี้โตขึ้นมานะคะจนเข้าโรงเรียนมัธยมจางเริ่มรู้สึกประหลาดใจเมื่อสังเกตว่าเขามีหน้าตาคล้ายกับสามีเก่าของเธอมากเธอจึงแอบตามสืบอย่างลับๆจนในที่สุดผลการทดสอบ ดี เอ็น เอ ก็ยืนยันออกมาว่าสิ่งที่เธอสงสัยเป็นความจริงค่ะเด็กชายคนนี้คือลูกแท้ๆของเธอเองตอนที่จางรู้ความจริงเธอรู้สึกสับสนมากนะคะเธอมีหลายอารมณ์ที่เกิดขึ้นทั้งดีใจตื่นเต้นและโกรธแค้นในเวลาเดียวกันภายหลังจากจางไปเผชิญหน้าเปิดเผยความจริงเรื่องลูกที่ถูกขโมยไปลูกชายของเธอก็ตกใจและตัดสินใจเลือกที่จะกลับมาอยู่กับแม่แท้ๆของเขาแต่พ่อและแม่บุญธรรมของเขาไม่ยอมยื่นเรื่องฟ้องร้องคัดค้านค่ะพ่อและแม่บุญธรรมของเด็กชายเรียกร้องให้จางชดใช้เงินที่พวกเขาใช้ในการดูแลเด็กชายแต่จางปฏิเสธไม่ยอมให้นะคะโดยอ้างว่าพวกเขารับเลี้ยงลูกชายของเธออย่างผิดกฎหมายนอกจากนี้จางยังได้ฟ้องกลับทางลูกพี่ลูกน้องของเธอรวมทั้งภรรยาของเขาที่สมรู้ร่วมคิดกันก่อเหตุขโมยลูกของเธอโดยหวังว่าทั้งหมดจะต้องได้รับโทษอย่างเหมาะสมค่ะ ภายหลังจากเรื่องราวของจางถูกเผยแพร่ไปในสื่อสังคมออนไลน์ของจีนนะคะก็เกิดเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดมีทั้งเข้าไปแสดงความเห็นใจแม่ที่ถูกขโมยลูกให้พลัดพรากจากกันบางส่วนก็ตกใจในความร้ายกาจของครอบครัวของเธอค่ะคนในครอบครัวเดียวกันแท้ๆยังทำกันได้ขนาดนี้คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าโกหกกันมาเกือบยี่สิบปีเธอต้องตรอมใจจมอยู่กับความทุกข์ที่สูญเสียลูกไปคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าจิตใจอำมหิตไม่ต่างอะไรกับมิจฉาชีพพวกแก๊งลักพาตัวเด็กขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ